ลุกเมื่อไหร่คือโดนน่ะ
Surprise, motherfucker.
เอาเลยน้อง ได้ปะ จี <laughs> ยังไม่ทันได้หายใจเลยนะตายซะแล้ว <laughs> วิดีโอคลิปนี้สนับสนุนโดย Bolx Th ร้านบริการ Toilet Tower Defense จบครบทุกอย่างใน Bolx Th ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ เอาละครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปแกล้งผู้เล่นฝั่งทหารเรือนะครับโดยที่เราจะใช้ผลประตูวาร์ปเขาออกมานะครับถ้าเราอยู่ฝั่งทหารเรือด้วยกันเราสามารถวาร์ปเพื่อนโดยที่ไม่ต้องแอร์นะครับปกติเราต้องแอร์กันก่อนเราถึงจะสามารถย้ายเพื่อนไปได้นะครับแต่ว่ารอบนี้บอกเลยว่าฝั่งทหารเรือไม่ปลอดภัยอีกต่อไปนะครับโดยการที่ผมจะให้น้องนี่ครับไอแมวบ้านะไปรอในจุดต่างๆที่ผมจะวาร์ปพาไปนะครับและผมจะให้น้องเขากระทืบคาที่เลยนะเรามาดูกันว่าจะเกลียนและจะฮาแค่ไหนนะครับถ้าพร้อมกันแล้ว let's go ครับผม เอาเป็นที่นี่ดีกว่าเนี่ย นั่นแหละรอตรงนี้เดี๋ยวพี่มา ต้องเอาที่แคบๆหน่อยเฮ้ยแต่ว่าผลปีศาจเกิดว่ะ เดี๋ยวขอเก็บผลปีศาจก่อน อยู่ที่โล่งมันหนีได้ไงเล่นแม่งแคบๆเนี่ย เอาแบบว่าชุดเดียวให้หลับไปเลย อะฮะเดี๋ยว มึงใครเนี่ยมึงเก็บผลปีศาจเนี่ย
Surprise, motherfucker.
มึงใครเนี่ยฮะ มึงใครมึงเก็บผลปีศาจเนี่ยเอามันเลยน้อง โดนพี่ด้วยเนี่ย เอามันน้อง ตาย เป็นไงครับแผนนี้ <laughs> Easy <laughs> วาร์ปมาคิวอีสปอร์ตเป็นไง บังอาจนะแต่ว่าเราก็เกือบตายไปด้วยนะช็อตเมื่อกี้นะถ้าเป็นคฤหาสน์ล่ะ เฮ้ยแต่ว่าพี่กด skill X หนีได้นี่นะพี่กด skill X หนีได้เดี๋ยวเราตรงนี้เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้ ไอเราก็กด skill X หนีได้ไง คฤหาสน์นะครับ ผมเจอแล้ว หวัดดีพ่อหนุ่มโมจิ คฤหาสน์เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ skill cooldown เดี๋ยวพี่รอ skill ก่อน cooldown โอเคแกล้งทำเป็นหลอกล่อแกล้งทำเป็นหลอกล่อก่อน หลอกล่อว่าจะให้แบบ ให้เป็นผลมังกรและกันหลอกล่อแล้วก็กระโดดขึ้นมาหนึ่งทีเฮ้ยสองตัวเลยเว้ยสองตัวเลยสองตัวเลย ใจเย็นพ่อหนุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่ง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 อย่ากระดุกกระดิกนิ่งนิ่ง ไปไหนแล้วมานี่ดิมานี่ดินิ่งนิ่ง ไปคฤหาสน์นี่แหละเอาเลยน้อง น้องเอาเลย เอา ไอแมวบ้าเอามันเลย แมวบ้าไปไหนแล้ว เดี๋ยว อ๋ออยู่นู่นแล้ว คฤหาสน์คฤหาสน์รอเลย นิ่ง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 พ่อหนุ่มนิ่งนิ่งมายืนนิ่งนิ่งนี่มานี่มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว What? คฤหาสน์ X X X เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะตาย X กูไปแล้วกูรอดแล้วกูไปแล้ว <laughs> เอามันเลยน้องเอามันเลยน้องเออเออนั่นแหละสวย <laughs> วาร์ปมาฆ่าอีสปอร์ต <laughs> เป็นไงช่องแคบมะละกาบอกเลยว่าหนีไม่ออกแน่นอน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า บักไหนล่ะ เดี๋ยวนะ ไอ้คิซึเนะมันฆ่าผม เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ออกเซิร์ฟไปแล้วเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ไปรอเลยน้องน้องไปรอเลยน้อง ลุกเมื่อไหร่คือโดนน่ะ
Surprise, motherfucker.
เอาเลยน้อง ได้ปะ ได้ไหม จี <laughs> ยังไม่ทันได้หายใจนะตายซะแล้ว <laughs> เออ อยู่ฝั่งทหารเอ้ย บักไดแล้วมึงเป็นอะไรเนี่ยฮะ แมวแมวมาเร็วมาเร็วไปจับคิซึเนะกันมามามา มันหน้ามันแล้วเนี่ย ล่อมันดิ นี่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะกระทืบคิซึเนะกันก่อน จับยากจังวะ มันใช้คิซึเนะอ่ะเล่นยากหน่อย อ้าวเรียบร้อยโดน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  เอามันเลยน้องเอามันเลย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  เออ นี่ไงครับ มันหน้ามึงนานแล้วมึงปวดดีนะใช่ไหม <laughs> น้องเราตายไปด้วยเลยนะไอแมวบ้าตายไปด้วยเลย เอามันไม่ยอมมันไม่ยอมมันไม่ยอม มันจะแตกแล้ว แตกฮะเป็นไงห้าวนักเหรอยิซึเน่น้อง ป่วนดีนักเขาทำภารกิจกันอยู่ชอบป่วน <laughs> ชอบป่วนใช่ไหมน้อง เป็นไงล่วงไปเถอะ <laughs> ป่วนดีนัก ไปเราย้ายเซิร์ฟดีกว่าแม่ว่า เดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปคฤหาสน์นะครับให้น้องกระทืบ ไปแล้วจ้าเอามันเลยน้องเอามันเลยน้อง เอามันเลยน้อง <laughs> ล่วงมึงตาย <laughs> ตูม เรียบร้อย easy <laughs> เหลี่ยมเตอะ เหลี่ยมเตอะทหารเรือเหรอ ฮะใครอยู่ฝั่งทหารเรือผมบอกเลยว่าไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว ยังไง เจอเหลี่ยมมันไงฮะ <laughs> นั่งอยู่ดีๆก็ไปตายซะงั้นนะ เฮ้ยมีคนพีพีกันอยู่อะน้องไปซัดดิไปซัดดิ ล่อมันดิน้อง เอามันดิ เฮ้ยรอดไปได้ ไม่โดนอีก เฮ้ยเดี๋ยวติดไปไหนพ่อหนุ่ม จะไปไหนมานี่ ซะดีๆ จับมานี่ อย่าเพิ่งไปมานี่ก่อนมีอะไรจะคุยด้วย ตาย <laughs> คุยด้วยหน่อยนะจะหนีอย่างเดียวเลย